วิจัยเกม NSFW 18 พบว่าผู้เล่นมักซื้อจริงหลังจากเพิ่มใน Wishlist บริษัทวิจัย GameDiscoverCo https://newsletter.gamediscover.co/p/the-state-of-steam-wishlist-conversions ได้เผยรายงานที่เปลี่ยนทฤษฎีการตลาดเกมในวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาว่า Wishlist บน Steam สามารถเป็นตัวบ่งชี้ถึงการซื้อจริงได้อย่างมาก โดยเฉพาะเกมแนว NSFW 18 ที่มีอัตราการเปลี่ยน Wishlist เป็นยอดขายสูงที่สุดเมื่อเทียบกับประเภทอื่น ๆ แต่จุดนี้ก็เป็นจุดที่สร้างความคิดเห็นต่างๆ ทั้ง Valve ก็ยืนยันว่า Wishlist ไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับอัลกอริทึมของ Steam ยกเว้นบางส่วน แต่ GameDiscoverCo กลับเชื่อว่า Wishlist ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อการขาย เพราะเมื่อเกมที่ผู้ใช้ Wishlist ไว้มีการเปิดขายหรือโปรโมชั่นผู้เล่นจะได้รับการแจ้งเตือนโดยตรง ซึ่งเป็นการเพิ่มโอกาสในการซื้อได้ชัดเจน จากการวิเคราะห์ข้อมูลตั้งแต่กันยายน 2024 ถึงกันยายน 2025 พบว่าเกมที่มีอัตราการเปลี่ยน Wishlist เป็นยอดขายสูงสุดในช่วงเปิดตัวสัปดาห์แรกได้แก่ Peak เกมปีนเขาแนว Co-op Maze Arena เกมต่อสู้ด้วยเวทมนต์ และ IPO เกมสยองขวัญแนวเอาตัวรอด เกมเหล่านี้ได้รับความนิยมจากคอนเทนต์ครีเอเตอร์และผู้เล่นสาย Co-op ออนไลน์ GameDiscoverCo ยังระบุว่าเกมแนวออนไลน์ที่เล่นร่วมกันได้มักมีอัตราการขายสูงแม้บางเกมจะไม่ได้ถูก wishlist มาก แต่ก็มียอดขายสูงเช่น NBA 2K26 และ eSport FC 25 ซึ่งผู้เล่นกลุ่มนี้มักจะซื้อทันทีเมื่อเกมวางจำหน่าย อีกปัจจัยที่น่าสนใจคือ ระยะเวลาการเปิดหน้าร้าน เกมที่มีผลขายดีมักอยู่บนหน้าร้านเฉลี่ย 214 วันก่อนวันขายขณะที่เกมที่ขายแย่กว่าอยู่ถึง 411 วัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเวลาที่นานเกินไปไม่ได้ช่วยเพิ่มยอดขาย แต่ที่น่าสนใจคือกลุ่มผู้เล่น NSFW ซึ่งไซมอน คาร์ลสบรรณาธิการของ GameDiscoverCo วิเคราะห์ว่าผู้เล่นเกมผู้ใหญ่บน Steam มักเป็นผู้บริโภคเฉพาะทางที่มีแนวโน้มซื้อเกมที่ต้องการจริง ๆ มากกว่าผู้เล่นเกมเมอร์ทั่วไปทำให้เกมแนว NSFW มีอัตราการเปลี่ยน Wishlist เป็นยอดขายสูงถึงแม้จะไม่ใช่ตลาดหลักในอุตสาหกรรมเกม รายงานยังระบุว่าค่าเฉลี่ยการเปลี่ยน Wishlist เป็นยอดขาย Median Conversion Rate คือ 0.15 ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้ แต่การแข่งขันบน Steam กลับรุนแรงขึ้นเรื่อยๆทำให้นักพัฒนาต้องเข้าใจพฤติกรรมผู้ซื้อให้มากขึ้นเพื่อประสบความสำเร็จในยุคนี้ สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามข่าวเกมทั้งหมดของ This is Game Thailand สามารถคลิกที่นี่ https://thisisgamethailand.com/category/news/ ผู้เขียน ยอเรีย เกม NSFW Steam Wishlist วิจัยเกมการตลาดเกม